วันนี้เราอยู่กับ Huawei GT2 Pro ตัวนี้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
เปิดกล่องกันหน่อยนะคะ ก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะได้เห็นมาแล้วนะ ซึ่งฝ้ายเพิ่งจะได้เห็นของจริง ได้จับก็วันนี้เลยหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
Wow!
แกะออกมานะ เขาก็จะเป็นแพ็กเกจก็จะเป็นนี่เลยเป็นโลโก้หัวเว่ยแบบนี้นะคะ ดูพรีเมียมนะ เปิดออกมาด้านนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องเดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดู ก็จะเป็นหน้าปัด แบบนี้นะคะ แล้วก็สายตรงนี้เป็นสายหนังแบบนี้เลย หน้าจอนะคะก็ประมาณนี้นะ ก็เป็น 46 มิลนะคะ ก็เป็นหน้าจอแบบไซส์ใหญ่เนาะ แล้วก็ตัวจอของเขาก็เป็นจอ AMOLED นะคะ ซึ่งความชัดของเขาก็เป็นระดับ HD เลยล่ะ ตัวเรือนของเขานะคะก็เป็นไทเทเนียมนะคะ แล้วก็ตรงกระจกเนี่ยเขาก็เป็น sapphire นะคะ ก็จะทนกว่ากระจกธรรมดาเนาะ แล้วก็มีปุ่มสั่งการอยู่ 2 ปุ่มแบบนี้ค่ะ ตัวสายนะคะที่อยู่ในมือของฝ้ายเป็นสายหนังนะคะ แล้วก็มีขนาด 22 มิลลิเมตรนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ Quick Release ตรงนี้นะคะ ก็ถอดเปลี่ยนเองได้ ซึ่งหัวเว่ยเขาก็ใจดีให้มา 2 สายเป็นสายหนังกับสายซิลิโคนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายมาถอดเปลี่ยนให้ดู ก็สำหรับสายที่เป็น 22 มิลนะคะ มันก็จะเป็นการเอาใจสาวๆ หรือสายแฟชั่นนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนสายเป็นแบบสายที่สั่งตัดได้หรือจะใช้ของแท้เนี่ยก็ทำได้ง่ายๆ วิธีการใส่ทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ตอนถอดก็คือดึงตรงคลิปตรงนี้นิดนึงนะคะ ตอนใส่ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ ง้างไว้นิดเดียวเองนะคะ แล้วก็กดเข้าไป เรียบร้อย เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ฝ้ายเปลี่ยนเป็นสายซิลิโคนเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่เขามีมาให้ในกล่องกันหน่อยดีกว่า นอกจากตัวเรือนตรงนี้แล้วนะคะ เป็นตัวเรือนนะคะ เป็นสายเปลี่ยนที่เป็นสายหนังหรือว่าสายซิลิโคนแบบนี้นะคะ สาย เป็นสาย Type C แบบนี้ นะคะ ก็จะมีความยาวประมาณสัก 1 เมตรนะคะ แล้วก็ตัวข้อต่อเนี่ยก็แข็งแรงเป็นสายใหญ่นะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นควิกเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นชาร์จไร้สาย ซึ่งมันก็จะสามารถติดกับตัว สมาร์ทวอชตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็การันตีและคู่มือการใช้งานต่างๆค่ะ สำหรับตัวชาร์จเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ก็วางแบบนี้ ก็ชาร์จได้เลย เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของเขานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็ใส่ไว้ในกล่องแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าจะต้องถือมันอาจจะสั่นแล้วก็จะปวดหัวเนาะหน้าจอเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ AMOLED นะ อย่างที่บอกก็สีสันสดใสสวยงามนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น เลื่อนมาทางด้านขวามือของฝ้ายนะคะ ก็จะเป็นการบอก heart rate นะคะ ในช่วงเวลาต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการบอกความเครียด ซึ่งตัวนี้นะคะ ถ้าเราเครียดนะเขาก็จะเตือนเราด้วยนะ สั่นที่ข้อมือ ก็เป็นการเชื่อมต่อต่างๆค่ะ ฟังเพลงเราสามารถใส่เพลงเข้าไปใน Smart Watch ตัวนี้นะคะ ก็ Memory ของเขาที่มีก็คือ4 กิกนั่นเองนะคะ เราก็ใส่เพลงได้ ลองฟังเพลงพร้อมฝ้ายไหม ถือว่าเสียงดีใช้ได้เลยนะคะ โอเค หน้าถัดมานะคะ ก็เป็นเป้าหมายในแต่ละวันของเราที่เราเซตเอาไว้นะคะ ว่าเราจะเอ็กซ์ไซส์เท่าไหร่ตื่นกี่โมง นอนกี่โมงนะคะ และการเดินของเราก็จะแบบนี้ จากที่เห็นเนี่ยรู้เลยนะคะ ว่าฝ้ายเป็นคนไม่ค่อยเดินนะคะ ก็จะแบบว่าไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวเลยนะคะถัดมา ก็จะกลับมาที่หน้า status เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ หน้าจอเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ถึง 200 แบบเลยนะคะ หรือว่าจะใช้งานผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ เดี๋ยวเราทำให้ดู นะคะ เราก็มาตั้งค่าที่ Display ตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้มันขึ้นตลอดเวลาก็กด Always On นะคะ ตัว Display เนี่ยเขาก็จะสามารถ เลือกได้นะคะว่าจะเป็นอันไหนฝ้ายใช้ตัวนี้เนาะ แล้วก็เลือกมามีหลายแบบหลายสไตล์ที่เราเซตเอาไว้ในแอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็มีให้เลือกเยอะมากมายเลยนะคะ หรือแบบตัวนี้ที่เป็นตัวเดียวกับตัวโลโก้ของเขา ก็กด1ครั้งก็ใช้ได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ ถ้าเราอยากเข้าที่คีย์ลัดนะคะ เราก็ปัดลงตรงนี้1ครั้งนะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ ให้เลือกต่างๆเนาะในนี้นะคะ ถ้าเราปัดขึ้นแบบนี้ ก็จะเป็น notification ที่ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อ่านเสร็จแล้วก็กดเคลียร์ก็ได้ กดเข้ามาอ่านข้างในได้ ส่วนปุ่มใช้งานด้านข้างตรงนี้นะคะ กด1ครั้งเนี่ยก็จะเข้ามาที่หน้า setting ต่างๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว workout นะคะ ตัว workout นะสามารถเลือกการ exercise ต่างๆได้ถึง 200 แบบนะคะ ถ้าไม่ผิดนะข้อมูล โอเคค่ะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากเลยนะคะ heart rate การวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ activity ต่างๆนะคะ การนอน การเตือนความเครียดนะคะ ก็มีให้เลือกแยะมากว่าจะเป็น call log เราก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้สามารถดึง contact จากในโทรศัพท์ของเราถ้าเรา sync กันนะ โอเคค่ะ เป็นฟังเพลงก็อย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ เป็น air pressure เป็น compass เป็น notification weather นาฬิกาจับเวลานะคะ เวลาต่างๆก็สามารถทำได้ในนี้ อันนี้จะมีน่ารักที่ฝ้ายชอบคือตัวที่เป็น flash ตัวนี้ค่ะ กด1ครั้งก็เป็น flash ขึ้นให้ได้ แสงเนี่ยถ้ามันมืดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสว่างเลยล่ะค่ะ และสำหรับใครที่ชอบโทรศัพท์หายแบบฝ้ายนะคะ เดินหาตลอดเวลานะคะ ก็มี Find Phone อันนี้นะคะ ก็จะส่งเสียงร้องไปที่โทรศัพท์ค่ะสำหรับตัว Setting นะคะ เราก็เข้าไปเซตการตั้งค่าต่างๆของตัวเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Display Volume การสั่นนะคะ การไม่เตือนนะคะ หรือว่าตัวที่เป็น Down Button นะคะ หรือว่าเป็นตัว Work Setting ต่างๆ ก็เข้าไปเซตในนี้มีให้เลือกหลายแบบเยอะมากๆเลยค่ะ เอาใจสายคนรักสุขภาพนะคะ กดปุ่มด้านล่าง 1 ครั้ง ตรงนี้ก็จะเป็น Workout ต่างๆนะคะ เป็นการปั่นจักรยาน ปีนเขา หรือกระทั่งแม้กระทั่งตีกอล์ฟนะคะ ตัวนี้ก็สามารถ track ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้งานเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะมาทำให้ดูว่ามันใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาแอปพลิเคชันของเขานะคะ ให้ดูข้างหน้าก่อน นี่นะจะเป็น Health แบบนี้นะคะ ตัวหน้าจอของแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะใช้งานง่ายๆนะคะ ก็มีการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ จะเป็น Health Exercise Discover Device แล้วก็มีนะคะ เรามาดูหน้าที่เป็น Health ก่อนนะคะ ก็จะมีนี่เลย เป็นการวัดการเดินต่างๆของเรานะคะ ซึ่งหน้าจอของเขาเนี่ย มันก็จะ sync กับตัวแอปพลิเคชัน กับตัว Smart Watch แบบนี้นะคะ เห็นไหมเท่ากันเลยเนาะ อ่ะต่อมานะคะ ต่อไปก็เป็น Exercise Record นะคะ เราก็สามารถจะแบบเลือก เหมือนที่เราจะไปวิ่งไปนู่นนั่นนี่ก็จะเป็นการ tracking ต่างๆ เป็น week เป็น month เป็น year นะคะ ก็รวมมาให้แบบนี้นะคะ จะถัดมาตรงนี้นะคะ ก็เป็น heart rate นะคะ ก็จะขึ้นโชว์เป็นวัน เป็นเดือน เป็นปี แบบนี้นะคะ เราก็สามารถเลื่อนเช็คของเราได้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ถัดมาก็เป็นการนอนนะคะ เป็นน้ำหนัก แอบเห็นน้ำหนักเราอะ <laughs> แล้วก็เป็นค่าต่างๆ การเตือนความเครียดนะคะ หรือว่าการที่มีออกซิเจนในเลือดแบบนี้นะคะ เขาก็จะมี ให้ดูหรือว่าเราอยากจะไปเข้าแข่งขันต่างๆ เพื่อเก็บเหรียญกับแอปพลิเคชันก็ทำได้ค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้เป็น exercise นะคะ ตัวที่ไป exercise ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้แค่ smart watch ตัวเดียวได้นะคะ ไม่ต้องพกโทรศัพท์ไปในเวลาที่เราไปออกกำลังกายนะคะ มันสามารถ track GPS แบบนี้แล้วก็สั่งการผ่านแอปพลิเคชันของเราไปได้ค่ะ ต่อมานะคะเป็น Discover นะคะ ก็จะเป็น Activity กิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น device ตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆของตัว device หรือตัว smart watch ตัวนี้ได้นะคะ และเราก็จะเข้ามาดูตรงนี้นะ มันก็จะสามารถบอกว่าอันนี้ connect กันอยู่นะคะ มีแบตเตอรี่เท่าไหร่นะคะเห็นไหม sync กันไปแล้วไฟก้าวไปกี่ก้าวเผาไปกี่แคล เดินเป็น1,900ได้แค่ 64 แคลเองนะคะโอ้ยน้อยใจจังๆอ่ะ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ตรง watch face ตรงนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนได้ทันทีเลยนะคะ การใช้งานของเขาเนี่ย เร็วมาก เดี๋ยวไฟทำให้ดูกดแบบนี้นะคะ ตัวนี้ไฟยังไม่เคย install นะคะ ก็กดโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ พอเราโหลดเสร็จแล้วก็กดใช้งาน default ตัวนี้ได้เลยค่ะ รวดเร็วทันใจจริงๆนะคะชอบจริงๆตัว Watch Face เนี่ยนะคะมันมีทั้งหมด 200 กว่าแบบนะคะ ที่เขาให้ใช้ฟรีนะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันมาได้เลย แล้วก็สามารถ customize ได้นะคะ จะวางข้างบนข้างล่างแบบนี้นะคะ ตัวอยากจะให้มีเวลาไว้ตรงไหนวางไหนก็สามารถจัดงานตั้งค่าได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นการตั้งค่าต่างๆ เราก็เลือกในนี้ได้เลย ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นค่าส่วนตัวของเรานะคะ น้ำหนักเท่าไหร่ activity อะไรยังไงนะคะ มี message ตรงนี้คือถ้าเกิดจะมีการอัปเดตต่างๆ หัวเว่ยเขาก็จะส่งข้อความมาหาเราในแอปพลิเคชันด้วยค่ะ เอาละค่ะสรุปการใช้งานของ Huawei Watch GT2 Pro ตัวนี้นะคะ ก็เป็น Smart Watch ที่ Friendly User นะ ใช้งานง่ายๆนะคะ สามารถอ่านภาษาไทยได้นะคะ เวลามี notification ต่างๆที่เข้ามานะคะ แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันที่เขามีนะคะ ง่ายๆในแอปเนี่ยเราสามารถตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัว Smart Watch ตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ทั้ง Android และ iOS เลยค่ะ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะคะ หัวเว่ยเขาก็เคลมมาว่าใช้ยาวๆไปเลยค่ะ 14 วันนะคะ ส่วนตัวฝ้ายนะคะ ก็ได้ใช้งานประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ แต่ว่าเปิดทุกอย่างขั้นสุดนะคะ วัดค่าหัวใจตลอดนะคะ วัดออกซิเจนในเลือดตลอดนะคะ ก็เวลาที่เขาจะต้องชาร์จอีกหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะลดหลั่นตามมาตามการตั้งค่าการใช้งานของเราที่มันหนักหน่วงอะค่ะสำหรับราคานะคะ ก็หลายๆคนก็คงจะรู้กันมาแล้วนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 9,900 บาทนะคะ แต่วัสดุที่เขาใช้เนี่ยตรงตัวเรือนเนี่ยเป็นไทเทเนียมนะคะ กระจกเป็น sapphire มีสายเปลี่ยนให้อีก 2 เส้นฝ้ายว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ก็ลองไปดูว่ามีโปรอะไรเข้ามายังไงบ้างนะคะ ส่วนการใช้งานต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็เล่าไปจนครบแล้วนะคะ ก็เป็นอีกสมาร์ทวอชที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเวลาที่มีคนโทรมานะคะ ตัวนี้นะคะสมาร์ทวอชตัวนี้สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ เห็นไหมก็จะขึ้นมาแบบนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ใช้งานง่ายๆ เสียงเนี่ยดังชัดเจนมากๆเลยค่ะ ไปลองหาซื้อหาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง test ความทนของกระจกที่เขาบอกเป็น sapphire เนี่ย มันจะทนจริงๆหรือเปล่า มาดูพร้อมกันเลยค่ะ ไม่เป็นรอยนะคะ เนี่ยเช็ดให้ดูเลย ก็ยังไม่เป็นรอย อ่ะ ไว้ใจได้ว่าเป็น sapphire จริงๆ